สวัสดีครับวันนี้ อยู่กับ CZ Easy คงนะทุกคนวันนี้จะมาสอน combo เนี่ย หมัดสายฟ้าแล้วก็ดาบยูโรนะ ก็เป็นดาบกับหมัดที่เล่นง่ายนะ แล้วก็ของแต่งก็ เป็นแว่นโดฟา นะทุกคนดีแนะนำไม่ใช้ก็เผาเหมือนเดิมอะเผาไซบอก combo 2 combo นะทุกคนเนี่ยไปดู combo แรกกันเลย นะทุกคน combo นี้ทำถือว่าง่ายนะทุกคนเนี่ย one shot เลยนะ ถ้าเกิดคุณเล่นกระเป๋าไซบอกนะ ไปทุกคนไปดู combo ต่อไปกันเลย มาทุกคน ต่อไป combo ที่2มา วิเผาไม่มา นี่นะทุกคน นี่เลือดเหลือเท่าไหร่ เลือดเหลือเท่าไหร่เลือดเหลือเท่าไหร่ 3,200นะทุกคนก็ combo นี้โอกาสแบบหลุดเนาะเยอะนะทุกคนแต่ทุกคนต้องนิ้วไวนะ โอเคครับทุกคนก็จบคลิปนี้แหละทุกคน ไปละ